ก็เข้ามาสู่
วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี และหัวหน้าส่วนราชการ ในสังกัดอบจ.อุบลราชธานี ลงพื้นที่ ณ หอประชุมอำเภอนาเยีย นำโครงการอบจ.สัญจร ออกให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพเคลื่อนที่ บริการซ่อมกายอุปกรณ์ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และคนชรา รวมทั้งประชาสัมพันธ์ภารกิจหน้าที่และผลงานของอบจ.อุบลราชธานี พร้อมพบปะหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ก่อนนำมาเป็นข้อมูลในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
นำเสนอเราด้วยครับเนี่ยนะครับนำเสนอเรานะครับ